ติดใจมาลำเพลินแล้วมา เรามาแจก นี่ มาอุ้งอิงมาฮะ ซาว เอา มามาแจกกันเอา พอดีมีภารกิจอยู่ด้านหลังเวทีมีภารกิจอยู่ด้านหลังเวทีอาลำเพลินกับ อุ้งอิงมามาลูกมาแจกพี่แจกน้องเนาะนะครับนี่เป็นสบู่ทุกรุ่นทดลองใช้ นะครับเป็นรุ่นทดลองใช้ก่อนยังไงก่อนซ้ำกำปั้นนี่พี่น้องสามก้อนร้อยมือนี่นะครับสนใจสนใจเดี๋ยวพนักงานของเขายางไปหาพี่หาน้อง อ่ะมาลำเพลินเอาอุ้งอิงลูกอ่ะ แจกพี่น้องเอามาที่นี่นะครับเป็นสบู่เอา มันอาบน้ำเที่ยวว่าหรอพักกระลักมาเอาเลยเนี่ย เมื่อผู้มากก้อนเนี่ยมันจะอาบเที่ยวพ่อน้ำเสียได้เลยนี่ อ่ะเอาแจกเอาลูกอ่ะแจกแจกพี่น้องเอานะครับใช้แล้วติดอกติดใจในความหอมนี่พี่โมมี่ถือมาเนี่ยพี่น้องยกขึ้นเบิ้งลูกอ่ะนะครับกับสาวสวยๆเนี่ยถือมาสามก้อนร้อยเท่านั้นครับสามก้อนหนึ่งร้อยบาทกับสบู่สมุนไพรอิงออนเอออ่ะลำเพลินแจกลูกแจกแจกไว้ไว้ลูกแจกไว้ไว้แจกไว้ไว้ เออเอาหยิบหยิบแจกหยิบแจกเอาน้องผู้หญิงพาน้องพาน้องแจกพี่น้องเข้านะครับเป็นก้อนทดลองใช้สามก้อนหนึ่งร้อยบาทและแถมก้อนเล็กด้วยนะครับพี่น้องเฉพาะสามก้อนเล็กนี่ก็พอแห้งแล้วนี่ก้อนน้อยๆเนี่ยเอา เพราะว่าเนื้อสบู่ห้องมันสีแข็งพี่น้องครับแข็งมันบ่เหลียวบ่เละเด้เออฝากไว้กับพี่กับน้องนำนะครับใช้แล้วติดอกติดใจถ้าพี่น้องไปที่ร้านสะดวกซื้อทั่วไปก้อนละสามสิบเก้าถึงสี่สิบบาท แต่วันนี้นะครับสามก้อนเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นสนจิตสนใจยกมือสายไฟได้เลย เออกับสบู่สมุนไพรอิงออน นี่มันซื้อไข่พวกบูหรอพอดีก็ได้ นี่ นี่นี่แต่แต่รุ่นเดียวไม่น่ามากไงอ่าน้องลำเพลิน แจกน้องลำเพลินแจกอ่ะ
แจกแม่ลูกอีหล่ะแจกแม่ลำเพลิน
อ่ะอ่ะอ่ะ แจกน้องลำเพลินแจกเลยบัดที่นี่วันเด็กตัวมือนี่ โอ้สมพ่อมีแต่เด็กหน่อยมาเอาเลยไม่เราบัดที่ไหน ลืมข้าวเพราะท่านได้เข้าบ้านมันไหลมาแต่เมื่อเช้านี่ที่ใด วันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาตินะครับเออเด็กในวันนี้ผู้ใหญ่แล้วเพื่อนแจกมาท่านเหมือนไหมลูก มาแจกให้หมดแจกให้หมด เหลือจะก่อน ไม่รู้ตายแล้วลูกกู อาแจกไปที่นี่ นี่เป็นสบู่สมุนไพรอิงอ่อนนะครับปกติแล้วคุณแม่ก้อนละสี่สิบบาทได้พี่น้องนะครับก้อนละสี่สิบบาทสามก้อนเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแต่วันนี้หนึ่งร้อยบาทแถมก้อนเล็กด้วยอาอุ้งอิงมาต่อลูกกับลำเพลินเป็นวิวนะครับเป็นบัตรบัตรเข้าชมแอปวิวแอปซีรีส์นะครับหลายผู้หลายคนกับเบื้องหนังเกาหลี เบื้องหนังเกาหลีนะครับเออหลายผู้หลายคนฟังพอออกกับพระเอกมันรอเนาะ อ๋อแจกขนมเด็กๆเออตายลูกกูรับขึ้นมาแล้วประเทศนี้ นี่เจ้าของขนมหลับมาแล้ว ปากแข็งครับปากแข็ง เอามามาพี่ลุงอิงกับกับน้องลำเพลินมาแจกเด็กๆคราวนี้เป็นของเด็กๆเป็นของขวัญวันเด็กเออพี่มอสมา ลูกไส้ไม่ใช่ดอกรักพี่น้องก็เปิดตัวเลยปกติแล้วไม่เปิดตัว เออลูกไส้ไม่ใช่ดอกรักดวงมาล่า อาแจกเด็กๆอ่ะคนละอัน ใช่ล่ะไปทางเดียวกันผู้ลูกไปทางเดียวกันทางคุณไปแจกทางผู้ลูกไปเพิ่นเหลียวก็เห็น เออมันบัตรจักบาทมาเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวลงไปมาเป็นคนเต็มฟ้าคนเต็มเดินเต็มสนาม อุ้ยเจ้าภาพก็ขาดทุนดอกสนอกมือนี่สนอกวันยางล่างมากเลยแต่นี้ตั้งแต่วันเด็กแห่งชาติวันที่นี่ แจกไปลูกแจกไปอย่าดึงอย่าดึงลำเพิ่นนะพออย่างลำเพิ่นแต่จะล้มสากแล้วก็ปิวแล้วนี่ แจกแจกแล้วที่ลูกแจกเอา
หยอกอ้ายอยู่หุ่นผู้แจกผู้แจก
เอาเอา หมอหมอหนึ่งดึงไปแล้วใช้ถุงดึงแล้วเราใช้ถุงอยู่นี่
ผู้ใดได้เลยก็ออกไปเด้อลูกเด้อ
เออผู้ใดได้ก็ออกไปก็โหลด
ให้ผู้ว่า
มีความสุขนะครับกับวันเด็กแห่งชาติ เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า นะ เอาเมื่อนี้เป็นกรณีพิเศษเอามันก็นอนติดแต่ได้หน่อยมือนี้ นะ ต้นรับเอา คนนั้นรับเพื่อนกับเรือหลายอยู่เอาผู้ใหญ่เขามาทางนี้ประเทศนี้เด็กหน่อยไปทางพุ่นผู้ใหญ่เขามาทางพี่ วิวเอฟซีรีส์วาไรตี้เกาหลีนะครับที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลกนะครับดาวน์โหลดบนมือถือทุกผ่านเว็บได้ทุกที่ วี ไอ ยู อ่านว่าวิวใครๆก็วิวได้นี่คือบัตรนะครับบัตรชมแอปวิวนะครับพี่น้องเข้าเป็นพรีเมียมหกเดือนเลยนะครับชมฟรีหกเดือนเพราะนั้นใครสนจิตสนใจ เปิดแอปวิวเข้ามาแล้วมารับได้สิบท่านเท่านั้นนะครับนี่เป็นบัตรพรีเมียมนะครับเปิดมานะครับแอปวิวสำหรับผู้ใหญ่นิดหน่อยจะมาทั้งนี้เด้อบัตรที่หนึ่งของผู้ใหญ่บัตรที่นี่ อ่าเปิดมาใครมีแอปวิวนะครับอยากดูหนังดูละครนะครับแอปซีรีส์เกาหลีเนาะหนึ่งบัตรบัตรพรีเมียมนะครับบัตรพรีเมียมเอาถ่ายรูปด้วยนะจ๊ะถ่ายรูปด้วย เอาผู้ใดมีนะครับผู้ใดมีผู้ใดอยากเบิ่งหนังเกาหลีหลายผู้หลายคนเบิ่งฟังภาษาว่าเข้าใจบัตรที่นี่มีภาษาอีสานมีภาษาไทยให้เบิ่งนะครับเหลืออยู่เก้าใบมา เก้าใบเก้าใบครับเปิดมานะครับแอปวิวแอปวิว เบื้องหนังเกาหลีแบบเงี้ยวๆเปิดมานะครับเปิดมาเหลืออยู่เก้าท่านนะครับเก้าท่านแจกฟรีนะครับไม่ได้ก็แจกฟรีในแจกผู้ใหญ่เด็กน้อยก็แจกคือเก่าหละกันเด็กน้อยมีแอปเอามา เอองานเห็นเหมือนมือนี่มาแจกเอากระตาคือผมมาเอาละโม่พอได้นี่ โอ้ยดี อ้าวพี่น้องเบื้องหลังเกาหลีเป็นพ่อกับพ่อสันขอเบื้องผู้เดียวเนี่ย นะครับเปิดมานะครับเป็นแอปวิวเออเปิดเปิดมาหาพ่อพ่อลูกสาวเอาหาพ่อวะ อันนี้เป็นบัตรพรีเมียมนะครับเข้าไปในรหัสของของของแอปวิวนะครับสามารถชมฟรีได้หกเดือนเลยนะครับครับผมอ่ะ อ่ะมามาเปิดมานะครับเหลืออยู่แปดท่านนะครับแปดท่าน เอาเด็กหน่อยไปทั้งคนเดียวผู้ใหญ่มาทั้งพี่ครับ กับแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีนะครับหลายผู้หลายคนเบื้องหนังเกาหลีเบื้องแต่แต่ว่าเออพระเอกนางเอกมันคือรอคืองามแท้ว่าสั่น เออแต่ว่าฟังภาษาบ่หูเรื่องตอนนี้ถ้าเข้าไปในแอปตัวนี้ก็สามารถนะครับดาวน์โหลดได้นะครับเบื้องไหนนะครับเป็นพรีเมียมบัตรฟรีนะครับนี่แจกฟรีครับไม่ได้ขายเลยพี่น้องครับเพราะฉะนั้นสนใจสนใจแค่เปิดแอปขึ้นมานะครับแล้วมาแลกได้เลยนะครับมาเอาไปได้พี่น้องเบื้องในฟรีหกเดือนเบื้องหนังเกาหลีแบบเงี้ยวๆนะครับหกเดือนพรีเมียมเออ มามาทั้งพี่มาทั้งพี่ ขอบคุณเจ้าของขนมนะครับ เจ้าของขนมรับแล้วเออนี่อาแจกฟรีพรีเมียมหกเดือนเหลืออยู่ อันนี้ก็แจกคือกันครับคนว่าแจกเขาก็กินเองสตลำเพิ่นนะ นั่นลำเพิ่นเราสิกินเองมานะ เอออ่ะมาใครยังมีนะครับแอปซีรีส์นะครับแอปแอปวิวเปิดแอปเข้ามานะครับเปิดแอปเข้ามา แล้วมารับได้เลยนะครับเหลืออยู่นี่ เจ็ดใบครับ และก็เปิดไฟด้านหลังด้วย เปิดไฟขึ้นมาเปิดเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยมองไปด้านหลังหนุ่มหล่อสาวสวยแอบยังแจกไปเลยเอาอุ้งอิงแจกต่อลูก
เหลือจักใบ
เหลืออยู่เจ็ดท่านนะครับเหลืออยู่เจ็ดท่าน
เหลือเจ็ดพันแล้วค่ะเด้อ
เออ เหลืออยู่เจ็ดท่านเพียงแค่เปิดแอปวิวขึ้นโอนี่เด้ลูกมาด้านนี้ด้านนี้ เออ นี่เปิด
ขอบคุณค่ะ
เบิ้งฟรีได้หกเดือนพี่น้องครับมีรหัสนะครับเป็นรหัสพรีเมียม
ว่ามีไผเอาล่ะเอาเด้เนี่ย
ใส่ได้ไป เออครับว่ามีหลายสิเบิ้งผู้เดียวตาเปียกตาจืดเลยได้นี่ มาด้านนี้ลูกด้านนี้อีกหนึ่งใบ ด้านนู้นอีกสองใบแจกฟรีได้หลายคนหลายคนบอกว่าพ่อคุณนี่มาขายบอกว่าได้ขายครับมาวันนี้มีแต่แจกกับแจกนะจ๊ะ เออนี่ เป็นรหัสพรีเมียมนะครับเข้าไปเอ่อเข้าไปในรหัสนะครับสามารถชมฟรีได้หกเดือนเลยนะครับ หรือถ้าท่านนะครับถ้าท่านใดที่เอ่อพอมีกระตังพอมีสื่อว่าโอ้ยข่อยว่าเอาดอกของฟรีกดเข้าไปแล้วสมัครนะครับสมัครเข้าไปเป็นรายเดือน
พอแล้วอีกใบหนึ่งว่าเป็นหยัง
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดือนหนึ่งใช่ไหม บัตรปกติแล้วถ้าฮะ
มาโบกมือบายบายอย่างนี้
เดือนละประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบาทหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับถ้าพี่น้องซื้อเข้าไปเบื้องแอปแต่วันนี้แจกฟรีสิบท่านหมดหรือยังอุ้งหญิง
เหลือใบหนึ่งจ้า
เหลือใบหนึ่งอะเหลือใบสุดท้ายใครจะเอา เพียงแค่เปิดแอปเข้ามานะ <laughs> อ่ะ แจกฟรีนะครับแจกฟรี
เจ๊
ส่วนสบู่สมุนไพรออนวันนี้นะครับสามก้อนร้อยนะครับแถมก้อนหน่อยพร้อมนะครับใช้ได้นานเป็นสบู่สมุนไพรแท้นะครับเป็นสบู่สมุนไพรแท้นำมาฝากให้กับพี่กับน้องส่วนด้านหลังนะครับเครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามิน
บี
ผสมสารสกัดจาก
โสมค่ะ
วันนี้นะครับเราไม่
ขายค่ะ
เราแจกฟรีถ้าดื่มแล้วติดอกติดใจนะครับตามร้านค้าร้านสะดวกซื้อมีจำหน่าย ขายขวดละ สิบบาทเท่านั้นนะครับอายุสิบแปดปีขึ้นไปสิบแปดปีหันหน้าไปทางพุ่นครับพี่น้องครับที่ร่มสีแดงหนุ่มหล่อๆสาวสวยๆยืนอยู่นะครับอายุสิบแปดปีขึ้นไปแจกฟรีคนละหนึ่งขวดเช่นกัน
สิบ
อ่ะยางไปครับพี่น้องต่อแถวนะทางหุ่นต่อแถวแต่สิบแปดปีขึ้นไปนะครับเราไม่แจกให้กับเด็กเพราะว่าเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง เออเดี๋ยวมันจะผิดกฎของเพื่อนนะครับเด็กหน่อยกินบ่ได้มันจะทำให้หัวใจเต้นเร็วนะครับเป็นเครื่องดื่มชูกำลังเพราะฉะนั้นสิบแปดปีขึ้นไปนะครับเดินไปรับได้เลยนะครับลูกค้าหานนี้ของเฮานะครับแจกฟรีคนละหนึ่งขวดจำนวนจำกัดเออ ทางนี้แล้วไป ทางนี้แจกเอายังขึ้นได้มาไล่แต่จะมาท่านลองหมดเพ่งบนแต่ห้าในวันนี้
ฮะ
ฮะ อุ้งอิงเขาฝัน
เดี๋ยว
ห่วยเขาวังได้แล้วพ่อ
เราไม่ถอดจิตเลย
ฮะ โอ้ในงวดที่แล้ว ห่วยงวดนี้เท่าไหร่ละล่ะ ได้เท่าไหร่งวดนี้ได้เท่าไหร่
เดี๋ยวเราไปบอกในฝัน
บอกคือไปนอนเที่ยวบัดที่นี่ แล้วสิได้น้ำบานเพิ่นบัดที่นี่ไม่เอา เพราะได้แกะเพิ่นนะ อยู่น้ำกันก็ไปเข้าฝันพอนะตี คือต่างคนต่างก็บ่ได้นอนอาแจกฟรีนะครับก็คือดื่มโสมโอทีส่วนสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับไปสามก่อนร้อยพี่น้องแถมก่อนหน่อยน้ำนะครับบัตรพรีเมียมนั้นมีหมดแล้วขนมแจกหมดเรียบร้อยเพราะฉะนั้น
บ่ทันเบิดจ้ะ
นะเหลืออย่างอีก
อุ้ยวิธีมวย
เอาไปเวทีมวยตัวไว้อย่างกันนะ เดี๋ยวไปไปไปเปรียบว่าในสนองไปขึ้นเวทีมวยต่อเฮา
มันก็เจ้าควักให้ลาไป
มือแรงก็สิร้องเพลงไปน้ำกันสิหอบเอาความฝันทั้งปีนี่
ยกที่หนึ่ง
มวนกลุ่มแล้วทั้งทีอ่ะเดี๋ยวด้านหลังมีกิจกรรมพอดีพอหลอดขึ้นมาทำหน้าที่ต่อ หรือมีกิจกรรมร่วมกิจกรรมด้านหลังไหม ถ้าไม่ร่วมเอาทีมงานขึ้นมาเยืนคุยกับพี่กับน้องเขาถ่าย นะ
จ้า
เออ